ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา มหาปูชนียาจารย์ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าและท่านทั้งหลาย ได้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมในวันนี้ ก็ขอให้บุญนั้นจงไปดึงดูดบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าและหมู่คณะได้สั่งสมเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัปที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทั้งทานศีลภาวนาบารมี 30 ทัศ บุญกิริยาวัตถุกุศลกรรมบททั้ง 10 ประการ คุณงามความดีทั้งหลายและบุญบารมีที่ตั้งใจกระทำอีกในอนาคต จงมาประมวลรวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ที่ศูนย์กลางกายของข้าพเจ้าและท่านทั้งหลาย เพื่อที่จะได้ไปดึงดูดเอาสมบัติจักรพรรดิที่ตักใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพร่อง ขอให้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าและท่านทั้งหลาย พ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งวิบากกรรม วิบากมารอุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต ภัยพิบัติภัยสงครามภัยธรรมชาติ อวิชชากิเลสกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา และอุปาทานเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง ขอให้บริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัสสนะ ไม่เบียดเบียนท่านผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยกายวาจาและใจ ขอให้ละชั่วด้วยกายวาจาใจ ประกอบแต่กรรมดีด้วยกายวาจาใจ ทำใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ และบริวารสมบัติ ให้เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ มีศีล มีสัจจะ รักการฝึกฝนพัฒนาตนเอง และรักการปฏิบัติธรรม บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าและท่านทั้งหลาย ให้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานฝ่ายสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียว ให้ได้เกิดในฤกษ์ของการสร้างบารมีให้มีอำนาจสิทธิ์และสำเร็จกิจแห่งฝ่ายสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียวเทอญ นิพพานะปัจจโย โหตุ